ครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ
ดูตาชั่งด้วยกันนะครับ
ยาวเลยครับ
นักล่าชายฝั่ง
ครับ
1.5 นะครับ 1.5 ขึ้นมานำที่ 1 ของปลาเงินแสนนะครับ ปลาพิกัด 1.5
ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ วันที่ 4 ครับ แม็ทแสนของหนองบัวน้อยครับ นี่ครับ วันที่ 4 กันยาครับ เข้าคิวสั่งยาวเลยครับ
หมายเลขคันเบ็ด 189 นะครับ มีสาย 50 100 ผีตาโขน รอน้ำหนักครับ 1.8 นะครับ 1.8 สาย 50 100 ไม่ผ่านนะครับ
เบิ่งหน้าตาผู้เหยื่อดีครับ เบิ่งหน้าตาผู้เหยื่อดี <laughs> ครับ แอคท่าใส่กล้องนะครับนี่ หน้าตาผู้เหยื่อดีครับนี่ ครับนี่ เข้าคิวสั่งครับ บ่แม่นสร้างภาพเด้อครับ มันเข้าคิวสั่งอีหลีเสียจังใดล่ะ <laughs> ครับ ปุ้ย ช่างแม่น เนี่ย ช่างแม่นสปิว ป่วนเซียน
235
สปิวเล่นสายยาว ตามท้ายด้วยสามแยกการยาง นัดสามแยกการยางครับ
เลี้ยงช้าง
ครับ
รอน้ำหนักครับ 1.1 นะครับ 1.1
นี่แหละครับ
1 ตัวนี้
หนองบัวน้อยเปิดฟ้าวจองเลยครับ
นะครับ
จองซ่าครับ ตั๋วเครื่องบินหมด ตกเครื่อง โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ